มา มีคนสงสัยระหว่างรีธรรมดา แล้วก็รีแช่เย็นแบบแช่อ่าง อันไหนมันอร่อยกว่ากันเดี๋ยวกูเทสให้ดู เริ่มจากธรรมดาก่อน ของคุ้นเคย ไป เลี้ยวไม่เลี้ยวดูกัน เหมือนเดิมซาซ่า มีความหอมๆบางๆบรั่นดี บูบ มาเทสตัวนี้ ล้างคอก่อนเริ่มไหม้คอเริ่มไหม้ นี่แช่ไว้1 คืน เปิดได้ไหม เกลียวยังแข็ง มาพร้อม ดูความหนืด คิดว่าน้ำผึ้ง พร้อม เลี้ยว มันนุ่ม นุ่มขึ้นหอมมาก หอมจมูก ดีกว่าเยอะ เพราะฉะนั้น ใครรักรีแช่ซะเชื่อกู ไป เลี้ยวไล่สัตว์